ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ทางช่องเกษตรบันเทิงศิลป์ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะนำเสนอ การหว่านข้าวนาแห้ง ดีแบบใดครับ ซึ่ง หลายท่าน หลายหน้า ก็อยู่ในช่วงระยะเวลา การสิหว่านข้าวแล้วครับ ซึ่งก็ได้เตรียมพื้นที่ เตรียมแปลงต่างๆเพื่อการหว่านข้าวครับบางท่านก็หว่านไปแล้ว ข้าวก็ได้ เกิดมาพอสมควรครับ ซึ่งข้อดี การหว่านนาแห้ง มันดีแบบใด มีข้อดี ซึ่ง หลายท่าน อาจจะเลือกที่จะหว่านข้าวนาแห้งครับ ซึ่งผมก็หว่านข้าวนาแห้งคือกันครับ ซึ่งมีข้อดีที่ อยากจะนำ เสนอพ่อแม่พี่น้องนี่ สำหรับ ข้อดีของการหว่านข้าวแห้งครับอันดับที่หนึ่งเลยนี่ แก้ปัญหาหอยเชอรี่ครับ ซึ่งพื้นที่นาดอนบ่ค่อยมีปัญหาครับ แต่ว่านาลุ่มนี่เป็นนาที่รองรับน้ำ ฝนตกมาส่ำหนึ่งนี่ น้ำก็ท่วมแล้วครับ แล้วก็ระบายน้ำบ่ได้ แล้วก็หอยเชอรี่นี่ บ่ฮู้ว่ามาแต่ไสครับ น้ำมันไหลมามันก็มาตามน้ำ ซึ่ง หลังจากที่หว่าน ไปแล้วนี่ ต้นข้าวมันยังน้อยๆอยู่นี่ บักหอยนี่กัดกินเบิดครับ กัดแล้วก็ บ่ปลงยอดใหม่ ก็ได้หว่านซ้ำอีกรอบหนึ่งครับ ซึ่งปัญหานี้นี่ หลายท่านหว่านบ่ทัน ฝนมาดีเพราะคาดคะเนน้ำฝนบ่ได้ครับ บางปี ฝนดี บางปีก็บ่มีฝน วิธีแก้ปัญหาของผมนี่ก็คือหว่านข้าวก่อนเลยล่ะครับ ซึ่ง หว่านข้าว หลังจากสงกรานต์นี่ ประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี่ ก็สิพอดีครับ ซึ่งคำนวณจากระยะเวลา ไปหาฝนตก ค่อนข้างว่าจะ แมทกันครับกับน้ำฝน อ่าบวกกับนานี่ มันเป็นนารับน้ำ อ่าเมื่อน้ำมาหลายๆนี่ อ่าเขาเขามันตั้งตัวได้อ่าลำต้นนี่ แก่แล้ว แข็ง หอยนี่ก็บ่สามารถสิกัดกินได้ครับ ซึ่ง ถ้าคำนวณผิด มันก็แก้ปัญหาไปเรื่อยครับ แต่ว่าหว่านนาแห้งนี่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งอ่าก็พอมีครับอ่าหว่านข้าวนี่ เมื่อเวลามันเกิดนี่ดินมันบ่ มันบ่แน่นอ่าฝนบ่ตกมานี่มันอาจสิเฮ็ดให้ต้นข้าวนี่ตายได้ แต่ว่ามันก็สามารถ ที่จะ หว่านซ้ำได้อีกรอบครับ ก็ถือว่าง่ายกว่าหว่านตมอยู่ อ่า หว่านตมนี่ ผมก็ พบ ปัญหามาแล้วครับ หว่านตมรอบใหม่ฝนก็ตกมาอีกครับ อ่าข้าวเน่า อ่าหลังจากนั้นเกิดมาได้ส่ำหนึ่ง นกจิบครับ นกจิบนกพิราบ มักจิกกินเบิดครับ อ่าสุดท้ายได้ดำครับแก้ปัญหายากกว่าหว่านนาแห้งครับ อ่าสำหรับผมนี่หว่านนาแห้งหว่านก่อนนี่ อ่า ระยะเวลาอยู่ประมาณต้นพฤษภานี่พอดีครับ ซึ่งบางท่านนี่ก็หว่านไปตั้งแต่สงกรานต์แล้วก็มีครับอ่าสำหรับข้าวกขสิบห้าเพิ่นหว่านแล้ว กับพวกนาที่ อ่าเป็นหนองน้ำลุ่มนาลุ่ม ฝนตกส่ำหนึ่งนี่ก็มีน้ำนี่ อ่าบางอำเภอบางจังหวัดนี่ ที่ผมผ่านมานี่ก็ข้าวเขียวแล้วครับอ่า อย่างเช่นแถวราศีสไลไปหามหาชนะชัยนี่ผมไปมา วันอาทิตย์ที่แล้วนี่ ข้าวเขียวแล้วครับ อ่าซึ่งเพิ่น ได้มีประสบการณ์จากการทำนามาหลายปีอ่า ก็เลยว่า อ่า เป็นช่วง ที่เหมาะสมครับช่วงนี้ อ่าบางพื้นที่นาโนนก็จะช้าแหน่ครับ สำหรับ การแก้ปัญหาข้อดี แก้ปัญหาการหว่านนาตมนี่ แก้ปัญหาหลายๆอย่างนี่หว่านนาแห้งนี่ แก้ปัญหาง่ายที่สุดครับ รถไถก็บ่ติด ติดขี้ตมรถไถตกโลมนี่ลำบากครับ อ่า แต่ว่าถ้านาแห้งนี่ง่าย บ่เกิดเราก็หว่านใหม่ได้ครับ อ่าข้าวปลูกเอาไว้ หลายกว่าเก่าแหน่จักหน่อยหนึ่งครับ แต่ว่าถ้ามันเกิดแล้วก็สบายครับ อ่ารอตั้งแต่น้ำฝนตกมาใส่ข้าวก็เริ่มเขียว อ่ารอใส่ปุ๋ยอย่างเดียวครับ หอยเชอรี่นี่บ่มีปัญหาครับนี่สำคัญเลยนี่หอยเชอรี่นี่ผมพ้อมากับตัวเจ้าของนี่ สุดท้ายได้จ้างคนมา ดำนาครับ ลงทุนไปเกือบ บ่แม่นบ่ได้กำไรอ่า ปีห้าเจ็ดน้ำท่วมนี่ผมได้กำไรอยู่ห้าร้อยครับ หลังจากที่ขายข้าวไปแล้ว แก้ปัญหาใหม่ครับหลังจากปีนั้นมาเป็นบทเรียนครับ หว่านนาแห้ง รอน้ำฝน ง่ายกว่าครับ ข้อดีของการหว่านข้าวนาแห้ง แรงงานก็หาง่ายครับ เพราะว่าบ่ได้ย่างในขี้ตมบ่เสี่ยงกับเหยียบบักหอย โรคมากับน้ำก็หลายครับ ช่วงระยะ ฝนตกชุกๆนี่ โรคภัยไข้เจ็บก็มีแน่ ย่างบักหอยเหยียบบาดเข้าโรงพยาบาล อันนี้ก็สำคัญครับ ก่อปัญหามาใหม่ สำหรับหน้าพื้นนี่นี่ บางหน้านี่หน้าติดกันครับ เพิ่นหว่านไปแล้วได้สองอาทิตย์ครับ เพิ่นหว่านช่วงสงกรานต์ เขาก็เริ่มเขียวแล้วครับพวกกำลังเกิดหนอ รอน้ำฝน มันก็ค่อยๆเกิดอาจจะบางเนี่ยสำหรับ ที่มันบ่ทันได้แตกกอครับระยะแตกกอมันก็อยู่ในช่วงระยะฝน เดือนกรกฎาคมสิงหาน้ำฝนมา มันอาจจะมองบ่เห็น แต่ว่าหลังจากมันมีน้ำนี่เขานี่มันมาเองครับ ครับ สำหรับ คลิปนี้ ข้อดี การหว่านข้าวนาแห้งดีแบบใด สรุปก็คือแก้ปัญหา การกัดของหอยเชอรี่ครับ แล้วก็แก้ปัญหา กับโรคที่มากับน้ำครับ สำหรับ คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้อง เกษตรกรชาวนาของเฮาเอาไว้ส่ำนี้ครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ